จิตวิญญาณที่สมบูรณ์ จะอยู่ในใจที่สมบูรณ์ และร่างกายที่สมบูรณ์
กระดาษทิชชู่ในห้องน้ำก็พับเรียบร้อยแล้ว อืม perfect และงดงาม กรอบรูปก็ขนานกันกับพื้นเป็นอย่างดี อืม <laughs> perfect และงดงาม ความยาวของเทียนก็เท่ากันดีทั้งด้านซ้ายและด้านขวา อืม perfect และงดงาม ความสมมาตรก็คือความงดงาม นั่นคือศาสตร์ความงามของฉัน ต้องไปโรงเรียน ไปกันเถอะ ลิส แพตตี้
ให้มันน้อยๆหน่อยเธอคิด นี่มันสายไปตั้งสามชั่วโมงแล้วได้ยะ
Soul Eater
繋いだ魂の火が胸を刺すなら言葉よりもっと強い響きが今聞こえるか。ろくに目も合わさず運命にまで絡んでく行き先もろかぶってる食えない夜を走って深追いしすぎた眩しさが悪い夢に続いても繋いだ魂の火が胸を刺すなら言葉よりもっと強い響きが今聞こえるか。出会ったわけはどうだっていい引きつけられて触れた瞬間の傷の分だけ確かになれる。
เออชั่วโมงเรียนของวันนี้ก็เอาเป็นเรื่องการชำแหละแล้วกันนะ
แล้ววันนี้เซ็ง
จังเซ็งใจ
เซ็งเป็ดเลยนะ
ตั้งแต่ดรสไตน์เข้ามาสอนชั้นเรียนของเรา พวกเราก็มีแต่คาบชำแหละตลอดเลยนะคะ
ก็งั้นละวันนี้ฉันจะไม่ให้ผ่ากบหรือผ่าหนูเหมือนอย่างทุกทีหรอกนะ
เอ๊ะแล้วจะผ่าอะไรนะเอ๊ะ
คราวนี้ฉันจะเอาสัตว์ที่จะทำการชำแหละมาด้วย นั่นก็คือเจ้านี่ไง สัตว์สงวนตามธรรมชาติ คุณโทคิโกะ
คือว่านี่มันนกหายากที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ถ้ามันสูญพันธุ์ก่อนที่ฉันจะได้ผ่าก็แย่นะสิ
ไงอะ เออ ไม่ไหวแล้วคนคนนี้แถสะบัดเลย
จะว่าไปแล้วโซกับแบล็กสตาร์ไม่เข้าเรียนคาบนี้นี่เป็นอะไรไปหรือเปล่า
ทั้งสองคนก็โดดเหมือนกันทุกทีอะให้ตายสิเจ้าคู่หูติงตองนั่นน่ะ
โทษทีนะซูบากิ ตั้งแต่วันนี้ฉันจะเป็นผู้ชายของโซลแล้ว
ถ้าอยากอยู่ด้วยกันมากขนาดนั้นน่าจะจับคู่เป็นทีมกันไปเลยนะ เนอะซึบากิ
ไม่ได้นะมากาจังเป็นแบบนั้นไม่ได้นะ
แบบนี้ก็แย่สิ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะ ว่าวันนี้จะมีนักเรียนมาใหม่ที่ห้องเรา
นักเรียนใหม่ที่ลือกันการมาโรงเรียนครั้งแรกของคิดที่น่าจดจำ
วันนี้ ฉันคนเนี้ย จะต้องฆ่าเจ้าบ้าคนนึงให้ได้เลย เพราะว่าที่ชิบูเซนน่ะมีข่าวลือหนาหูอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องลูกชายของท่านยมทูต จะมาเข้าเรียนที่นี่บังอาจมาเด่นดังกว่าฉันคนนี้อย่างนั้นเหรอ แบบนี้มันต้องเชือดยอมไม่ได้ยอมไม่ได้เด็ดขาด
เอ้ย ก็นายเป็นคนแบบนี้นี่หว่า
แต่ว่าเมื่อไหร่เจ้าลูกชายเฮงซวยน่ะจะมาฟะฉันรอมาตั้งสามชั่วโมงเลยนะเฟ้ย
พวกเราพี่น้องเติบโตมาจากข้างถนนแต่กลับได้มาโรงเรียนแบบเนี้ยดีจังเลยนะแพตตี้
ดีใจจังเลยเจ้าบ้าเอ้ย
โอ้โหงดงามมากสมกับเป็นโรงเรียนของท่านพ่อจริงๆสมมาตรเป็นที่สุดเลย
นายก็คือคุณลูกชายคนดังที่เขาล่ำลือกันใช่ไหม
ฮะ นายจะช่วยนำทางที่โรงเรียนให้ฉันอย่างนั้นเหรอ
<laughs> มาเรียนวันแรกก็มาสายแล้วยังให้นำทางอีกเหรอเพราะบารมีเจ็ดสีของพ่อก็เลยกลางได้สินะ
ว่าไงนะ บารมีเจ็ดสีอย่างนั้นเหรอ ไม่เอาเจ็ดไฟต้องแปดสิแปดสีดีกว่าเยอะ
จะหา
เลขเจ็ดน่ะถ้าผ่ากลางแล้วมันจะไม่สมมาตร แต่ถ้าเป็นเลขแปดแล้วก็ถึงจะถูกผ่าไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ยังสมมาตรอยู่นะ ไม่เอาเจ็ดอะ ขอเป็นแปดเถอะนะ ขอร้องจากใจนะขอร้องแหละขอร้องแหละนะนะนะ
นี่แกไหวไหมเนี่ย
ก็คงไม่ไหวแล้วล่ะมั้ง ฮะ
ยูฮู
นั่นอะไรอะลิงเหรอ
ใครก็ตามมาที่บังอาจมาเด่นกว่าฉันมันจะไม่ได้รับการยกโทษ
บ้าสินะ
อ่ะจะลูกชายยกโทษฉันจะลอบสังหารแกเอง
ดูเหมือน
แล้วพรุ่งนี้เช้าจะมีข่าวลือแบล็กสตาร์นี่แหละเหนือกว่าพระเจ้าแล้ว
เหรอ
เป็นไงเหนือฟ้าใต้ล่าทั่วนภาอากาศพรุ่งนี้ฉันจะต้องมีราศีเรืองรองแน่ๆจ้าจ้า
เยอะเออนั่นเรืองรองหรือรุ่งริ่งกันน่ะ
เฮ้ย คงจะรับตัวตนที่แสนบิ๊กของฉันไม่ไหวแล้วสินะ ฮะก็ยังว่าแล้วแหละยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
เฮ้ยบังอาจมาทำลายความสมมาตรซะได้
เอ้ยเอาจนได้นะ
โอ้
เฮ้ยแน่จริงก็เข้ามาเลยแล้วตั้งใจดูเทคนิคการลอบสังหารของฉันให้ดี
จะลอบสังหารและให้เขาเห็นทำแปะอะไรฟะ
เฮ้ยฉันเดือดจนของขึ้นแล้วนะ กล้ามาหาเรื่องกับยมทูตแบบนี้วิญญาณของแกไม่ปลอดภัยแน่ ริสแฮตตี้แปลงร่างสิ
พวกเราก็ชอบมีเรื่องมาตั้งแต่สมัยอยู่ข้าง
ในเมื่อมาหาเรื่องก็ต้องรับคำท้าลุยกันเลยโซ่
หาสิแกเป็นฝ่ายไปยั่วเขาก่อนนะเฟ้ย แต่ว่านะถ้าจะวิวาทกันแบบนี้ก็ต้องชนะ
แน่นะพวกเราคือคู่ผสานที่แกร่งที่สุด
แข็งแกร่งถึงขนาดทำลายอนุบิสลงได้
บังอาจมาทำตัวเด่นเกินหน้าเกินตาฉัน แบบนี้ต้องโดน
เจ้าสองคนนี้ ที่เคยใช้คลื่นวิญญาณเล่นงานด็อกเตอร์สไตน์ จะประมาทไม่ได้ ลุยแล้วนะ
เอ้ย อะอะไรอะ
ด็อกเตอร์โซกับแบล็กสตาร์กำลังสู้กับใครอยู่ไม่รู้ครับ
ไหน
เออ
แต่บ้าโซทำอะไรของเขาเนี่ย ด็อกเตอร์สไตน์คะ กฎของโรงเรียนระบุเอาไว้ว่าถ้าหากมีผู้ใช้อาวุธต่อสู้กันเองในเขตโรงเรียนน่ะต้องมีอาจารย์ไปเฝ้าดูนะคะ
ถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้นะ งั้นก็ให้คู่หูของโซกับแบล็กสตาร์มากากับซึบากิมาด้วยกันกับฉันเดี๋ยวนี้เลย ที่เหลือเรียนเองนะ
หน่อยถ้าเข้าใกล้ไม่ได้ก็ไม่รู้ผลสิ
อะไรกันอยากสู้ระยะประชิดเหรอ งั้นก็จัดให้
หยามกันนี่หว่า
อะไรกันอะ
เฮ้ยเวรแล้ว
เออโอ๊ยเจ็บที่โป่งเลย
พวกเราน่ะต่างจากปืนทั่วไปที่เอาไว้ยิงเฉยๆนะยะ นี่เป็นการยิงกระสุนโดยอัดคลื่นวิญญาณของผู้ใช้ยังไงล่ะ
โถ่ย
อ๋อมือกันชัดๆเลยนี่หว่า
เอา เอาลองดีผิดคนซะแล้ว
ด็อกเตอร์สไตน์คะ หรือว่าเด็กผู้ชายที่ถือปืนนั่นนะคือคนที่เขาลือกัน
ใช่ ลูกชายของท่านยมทูต เดธเดอะคิดคุง เห็นว่าเจ้าตัวตัดสินใจเรียนที่นี่ด้วยตัวเองนะ ส่วนฝีมือก็เหนือชั้นอย่างที่เห็นล่ะ
แบล็กสตาร์
โทษทีนะซูบากิ ตั้งแต่วันนี้ฉันจะเป็นผู้ชายของโซลแล้ว
ซึบากิจัง
เอ๊ะ
เป็นอะไรไปหรือเปล่า
ไม่หรอกไม่มีอะไร
ว่าแต่คุณมากะก็เริ่มมองเห็นวิญญาณตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
ว้า
งั้นฉันจะมอบบทเรียนพิเศษให้เธอก็แล้วกันนะ เอานะเอานะไม่ต้องเกรงก็ได้แค่คำถามง่ายๆนะ คิดคุงกับปืนสองกระบอกที่สู้อยู่ตรงนั้น คลื่นวิญญาณของพวกเขาน่ะเข้ากันได้ดีหรือเปล่าล่ะ
เออ เออ ค่ะ ปกติแล้วการจูนคลื่นวิญญาณให้เข้ากับอาวุธทั้งสองชิ้นน่าจะเป็นเรื่องที่ยากมากทีเดียว แต่พวกเขากลับเข้ากันได้ลงตัว พวกเขาเคารพซึ่งกันและกัน ไม่สิไม่ใช่มั้ง เป็นความหลงไหลงั้นเหรอคะ
ยอดเยี่ยมมากถูกต้องเลยละ พี่น้องทอมสันที่เป็นปืนสองกระบอกนั่น พวกเธอน่ะใช้ชีวิตเติบโตมาจากข้างถนน ก็เลยหลงไหลในวิญญาณที่มีระดับของคิดคุง ส่วนคิดคุงเองก็เช่นกัน เขาหลงไหลในวิญญาณที่มองโลกในแง่ดี และนิสัยง่ายๆของพี่น้องทอมสันซึ่งต่างจากของตัวเองที่มักวิตกจริต
เป็นทีมที่ดีจังเลยนะคะยอดเลยล่ะ
นั่นสินะ
แต่พอเทียบกับเจ้าคู่หูบ้าเนี่ยแล้วล่ะก็
เฮ้ย มาใช้ไอ้นั่นกันเหอะคู่หู
ไอ้นั่นใช่ไหม
ไอ้นั่นอย่างนั้นเหรอ
จงฟังแล้วตะลึงซะรับรองจะไม่กิน
รอตะลึงอยู่เลยมีอะไรก็โชว์มาสิ
พวกเราจะแสดงพลังแห่งมิตรภาพให้แกดูเอง
ใช่แล้วพลังแห่งมิตรภาพที่ไร้ขีดจำกัดไงเล่า
ว่าไงนะ
ลุยกันเลย
โอ้
แรงร่าง
โอ้โห
เท่จังเลย
นี่พวกเธอตั้งใจสู้กันหน่อยได้ไหม
มาเลยโซ่
รวมร่าง
มิตรภาพ
เหาะตรงกลางหัวนี่นะ
โน
แล้วแกจะใช้หัวรับทำแมวน้ำอะไรฟะ
เออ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 
ตั้งใจหน่อยสิ
เจ็บเจ็บ เจ็บเว้ยเจ็บเว้ยเอ้ยเอ้ยอะไรกันฟะเนี่ยทำไมมันถึงได้หนักแบบนี้
หนักบ้าหนักบออะไรกันล่ะมากายังเหวี่ยงไปมาได้สบายๆเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ดูแล้วคลื่นวิญญาณของเจ้าคู่นี้เข้ากันไม่ได้เลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
นั่นสินะ
ยา เฮ้ยโหยแน่เจ้าเขียวเฮงซวยยา
อ้าว แล้วแกจะอัดพลังคลื่นวิญญาณใส่ฉันทำซากอะไรกันเนี่ย
เออโทษที
เออเนี่ย
ท่าทางจะไปไม่รอดไม่ได้ทำความเข้าใจถึงคลื่นของอีกฝ่ายเลย
อาวุธกับผู้ใช้จะต้องหันหน้าเข้าหากันก่อนลงสนามรบน่ะนะ
พวกเราสองคน จบกันแค่นี้เถอะ
เหรอ หมายหมายความว่าอย่างไงอะฮะโจ
เพราะขืนเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันคงจะเกลียดหน้านายแง่แง่
ฮะ
เออ
เฮ้ เป่ามาเลยได้หรือเปล่า
รอเดี๋ยวก่อนสิน่าสนุกดีออก
งั้นเหรอ แต่ว่าพวกเราเน่ะ ถึงจะแยกกันไปก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม
เจ้าบ้าเอ้ย
โอ้
เรื่องนั้นน่ะมันแหง่อยู่แล้วเด้
โซ
แบล็กสตาร์ แบล็กสตา
โซ
ร์ แบล็กสตาร์
โซ
จะบ้ากันหรือไงเนี่ย
นี่นะ เออ โทษทีนะ มือมันลื่น
แปลว่าในเมื่อมีเรื่องกันแล้ว
เฮ้ย มันต้องไม่จบจนกว่าจะชนะ
มาสิ เดี๋ยวฉันจะทำให้จบเอง
ว้า ฉันจะอัดเลือดวิญญาณใส่แกให้ดู
นี่
เออ
แบล็กสตาร์ที่ถนัดด้านกระบวนท่ากำลังถูกหยอก ส่วนโซ่ที่เป็นอาวุธพอบุกเข้าใส่แบบนั้น
ทั้งสปีดและทักษะยังอ่อน
เฮ้ยเจ้าบ้าเอ้ย
ฮะอะไรกันเนี่ย
อาเตะนะมันแค่ถูกหลอก
น้อย
เอานี่ไปกิน
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเจ้าบ้าเอ้ยชักอยากฆ่ามันจริงๆแล้วสิ
ไม่รอดแงแบบนี้
สำหรับพวกแกน่ะฉันจะแสดงพลังของยมทูตให้ดู ผสานวิญญาณ
ประสานวิญญาณ อะไรกันเนี่ยทำไมวิญญาณถึงขยายตัวล่ะ
เอาจริงแล้วสินะ
สำหรับคนที่มองเห็นวิญญาณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแน่จริงก็ยิงมาแน่
พวกเรานี่แหละเทพจริงๆ
ส่วนนี่ก็พวกที่ไม่เห็นวิญญาณ
โหมดลงทันประหาร
เฮ้ย ท่าทางจะไม่ดีแล้วมั้งเนี่ย
แกนะ มันต้องโดนหมดลงทันบิดป๋องแปงสิโย่
อัตราซิงโครเสถียรคลื่นแทรก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์
ใช้พลังคลื่นวิญญาณใส่เข็มสีดำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Feedback สี่วินาที สาม
สอง
หนึ่ง
ยิงได้เลยจ้า
เจ็ตแคนนอน
เฮ้ยสวยแล้วสิงานนี้ตายแห
เฮ้ยนี่เราเด้อ ของแบบนี้มาใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอกนะ
แบล็กสตาร์ เฮ้ย ทำอะไรของพวกเขาเนี่ย
แพ้หมดรูปเลยนะ แต่ว่า สมเป็นลูกของท่านยมทูตจริงๆพลังแฝงแตกต่างจากผู้ใช้อาวุธคนอื่นแบบลิบลับ ที่สำคัญรู้สึกเหมือนเราถูกข่มด้วยการโชว์เหนืออยู่เลย ลูกชายของท่านยมทูตเนี่ย น่าจับมาวิจัยจริงๆ
ฮะ
เออเยอะเหรอ
อ๋อ
แบบนี้ถ้าจะไม่ไหว
เป็นอะไรไปเหรอ
รู้สึกจะช็อกที่ถูกตัดผมนะคะ
ว่าไงนะ
คือว่าตอนที่โจมตีครั้งสุดท้าย
อืม
ตอนที่โซโจมตีใส่ครั้งสุดท้ายจำได้ไหมคะ ตอนนั้นผมด้านหน้าของเขาแหว่งไปหน่อยนึง หลังจากที่ระเบิดคิดคุงที่เพิ่งจะรู้สึกตัวก็พูดว่าตัวเองเสียสมดุลไม่สมมาตรบ้างก็เลยกระอักเลือดล้มลงนะคะอาจารย์
แบบนี้พวกเราก็ชนะแบบพลิกล็อกสินะ
แม่นแล้ว ก็พวกเราน่ะมันเก่งระดับเทพกันอยู่แล้วนี่ แล้วสมัยเอ้ยจงสาดส่องมาที่ตัวฉันเซ่ <laughs>
ไม่เป็นไรนะแบล็กสตาร์
เอ้ยว่าไงล่ะสึบกิฉันที่เหนือกว่าเทพเนอะ
จ้า ยอดเลยเนอะ
ไง
ฮะ โอ้
สู้ให้มันดูมีมาดสักหน่อยได้ไหม นี่นะ เป็นคำที่โซบอกฉันประจำเลยนี่
เออ <laughs> กลายเป็นฉันที่ไม่คูลซะเองแล้วสินะ
ขอร้องล่ะคราวหน้าอย่าฝืนอีกนะ
ฉันก็ไม่ได้ฝืนหรือว่าทำอะไรเกินตัวสักหน่อย เห็นว่าว่าฉันน่ะมันเทพขนาดไหน
แต่ว่า Black Star เนี่ย ถ้าไม่ใช่ซึบากินะคงไม่ไหวหรอก
เอ้ย นั่นสินะ เอ้ย
<laughs> อืม อ้าว
โอ้ ขอบใจ
มาคูด้วยกันนะ
ได้เลย
เยยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอ้อย อ้อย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  เอ้ยเอ้ย ไงไงไงจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี จ้า
แม่ลูกชายฉันมาเรียนวันแรกก็เละกันซะแล้ว คิดเองนี่ไม่ไหวเลยเนาะ
จะว่าไปแล้ว วิญญาณของท่านยมทูตเนี่ยเป็นแบบไหนกันนะ ลองดูหน่อยสิ เอ้า มองไม่เห็น
ถ้างานขอตัวก่อนนะทุกคน ฉันขอพาคิดกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย
เออแล้วเจอกันนะ
หมายความว่าไงกันน่ะขนาดคิดคุงที่เป็นลูกชายยังมีวิญญาณเลยนี่ แถมเรายังมองเห็นแท้ๆ
เฮ้ย มากะ
ฮะ
มัวแต่ยืนเหม่อทำไมน่ะ ไปกันเถอะ
เออ อืม แปลว่าท่านยมทูตไม่มีวิญญาณหรือไงนะ อืม ช่างมันเถอะ
くず星きらめく夢の星さ I wanna be 行こうぜ行こうぜ行こうぜ。世界は黒く染まってる。吐く息は白いままなのに、今をぶっ壊しに行こうって約束したあの日からきっとまだ間に合うはずだから。 I wanna be 真っ青な絶望と一緒に悲鳴を上げ突き刺され、全てが変わる前に I wanna, I wanna be。
เฮ้ยแกน่ะมองหน้าหาแป้งกันเหรอเดี๋ยวมันเหนียวซะนี่
เหล่าเด็กหนุ่มที่ไม่อาจจะหาที่ระบายก็ยังอาละวาดต่อไปเรื่อยๆ
บรึ้นบรึ้นไม่มีใครขวางเด็กแว้นอย่างฉันได้หรอกสวยแล้วหมาตานี่โกยให้ยอม
แว้นรถวิวาทดวลเดือดและทุกคืนที่ทิ้งกายอย่างเหนื่อยอ่อนหลังพบเรื่องเหล่านี้ แต่ในโลกใบนั้นก็ยังก่อให้เกิดความรักในอีกรูปแบบหนึ่ง
ตอนหน้า Soul Eater ตอนที่เจ็ดเลือดดำที่หน้าพรั่นพรึงในร่างโครน่ามีอาวุธงั้นเหรอ
พวกเราจะขอรับวิญญาณของแกละ